แม่หาเจ้าแม่หวยอย่างเราแล้วยังไงบ้างเห็นบอกว่ามีคนทักมายืมเงินเยอะมาก
อือฮึ ขอดีกว่า
อ่ะขอเลย
ขอเลย ก็จะโทรมาเก๊งเก่ง ขอบอกว่าพี่ไม่ใช่มูลนิธินะ โทรมาร้องไห้ตอน แปดโมงก็มีมาแบบพี่ หนูเห็นพี่ถูกหวย หนูขอไหว้ปู่ให้พี่ถูกหวย ก็คือแบบว่าเป็นบุญคุณกับเราอีกว่าพี่ให้พี่ถูกนะ อ้าวแล้วทำไมไม่ไหว้ตัวเองล่ะ ก็เขาก็พูดอะไรต่างๆนานา เราก็ฟังบอกหนูต้องไปขอมูลนิธินะ คือญาติพี่ก็เยอะ สามสิบสี่สิบ คนนะ เราก็จะจู่ๆมาขอเลยเนี่ย มัน มันดูยังไงอยู่ล่ะ มันไม่น่ารัก เราก็เลยตกงาน ตกงานทำไมไม่หางานทำ เราก็ต้องบอกอย่างเงี้ย เราก็จะสอนเขา แต่ก็สอนในสิ่งที่ถูกต้องแหละ หนูขอมูลนิธิเลยค่ะ เขาจะมีเยอะแยะ เขาอยากไปที่เนี่ย หนูหาเบอร์พี่ได้ หนูต้องขอหาเบอร์มูลนิธิได้ เออ ก็จะบอกเงี้ย บางทีแปดโมงโทรมา เราก็นึกว่าเบอร์งาน อุ้ยนานๆโทรมา ถ้า ถ้าเบอร์โทรเข้าเนี่ย เป็น เป็นเบอร์งาน แต่อันเนี้ย สามสี่เบอร์วันนั้นน่ะ
ยืมตังค์ล้วนๆเลย
ทั้งวัน เห็นถูกหวยอะให้หนูได้ไหมอย่างนั้นงี้ อืม ทำงานนะ ต้องทำงาน คนไหนที่เราเห็นกับตาแล้ว คนกรองมาให้เราแล้ว หรือเราเห็นแล้วมันใช่เนี่ย จู่ๆโทรมาขอเนี่ยไม่ดีไม่น่ารัก เราอยากช่วย เราช่วยได้หมดแหละ ไม่ได้มาก สามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่ง สองพัน สามพัน ที่เราช่วยได้เราใช่ เราช่วยกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยจู่ๆโทรมาขอเราไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร มิตรมันเยอะ